สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรังค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะมีคำแนะนำสำหรับอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาวะโลหิตจางนอกเหนือจากนี้จะพาไปเจาะลึกถึงวัคซีนที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ฉีดได้พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ออมได้ทั้ง 2 รูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ 2 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 80 ล้านบาท ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ
I had no choice. Today in Israel.
TNN World Today พร้อมนำเสนอ สถานการณ์ร้อน ข้อมูลจริง รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ
Is hereby declared vacant.
ทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึก เข้มข้นด้วยกราฟิกประกอบภาพเพื่อให้เข้าใจง่าย ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 20:30 น.เป็นต้นไปทาง TNN ช่อง 16 และ TrueVision ช่อง 777
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะการกินอาหารที่ดีที่มีประโยชน์จะช่วยทำให้สุขภาพของเราดีได้นะคะ หลายครั้งหลายหนคนที่มีอาการผิดปกติทางร่างกายปรากฏว่าพอปรับเปลี่ยนการกินอาหารให้ดีให้เหมาะสมแล้วก็ภาวะต่างๆนั้นหายไปเลยนะคะหนึ่งในนั้นค่ะก็คือภาวะโลหิตจางนั่นเอง หลายคนมีภาวะโลหิตจางหรือว่าอาการโลหิตจางก็สืบเนื่องจากการขาดธาตุเหล็กในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินอาหารที่ช่วยบำรุงเลือด ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กหรือว่าวิตามินบางชนิดก็สามารถช่วยได้นะคะ มีอาหารอะไรบ้างที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาวะโลหิตจาง ลองมาติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ
ภาวะเลือดจางหรือโลหิตจางเกิดจากการที่ร่างกายของเราผลิตเซลล์เม็ดเลือดได้น้อยกว่าปกติส่วนใหญ่จะมีสาเหตุมาจากการขาดธาตุเหล็กภาวะโลหิตจางสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะแต่คนบางกลุ่มก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะนี้ได้มากกว่าคนทั่วไปเช่นทารกที่ได้รับธาตุเหล็กจากนมแม่หรือนมผงไม่เพียงพอผู้ที่กินมังสวิรัติและผู้ที่บริจาคเลือดเป็นประจำผู้ที่มีภาวะเลือดจางควรจะเน้นกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงเป็นหลักเพราะธาตุเหล็กมีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงจึงอาจช่วยรักษาภาวะเลือดจางได้ดังนี้เนื้อแดงเช่นเนื้อวัว นอกจากจะเป็นแหล่งของโปรตีนที่ให้พลังงานแก่ร่างกายแล้วก็ยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็กในปริมาณที่สูงด้วยดังนั้นจึงเป็นโปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะเลือดจาง สำหรับสเต็กเนื้อ 85 กรัม จะให้ธาตุเหล็กประมาณ 1.5 ถึง 2.5 มิลลิกรัม คิดเป็นร้อยละ 13 ถึงร้อยละ 15 ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน เครื่องในโดยเฉพาะตับเป็นอีกแหล่งของธาตุเหล็กโดยตับไก่ 42 กรัม ให้ธาตุเหล็กประมาณ 5.1 มิลลิกรัม คิดเป็นร้อยละ 28 ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน อีกทั้งตับยังมีวิตามิน B9 หรือโฟเลตสูง ซึ่งโฟเลตจะมีคุณสมบัติในการช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง นอกเหนือจากตับแล้วผู้ที่มีภาวะเลือดจาง อาจเลือกกินเครื่องในส่วนหัวใจ ไต หรือลิ้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อาหารทะเลโดยเฉพาะหอยหรือปลา เช่นหอยแมลงภู่ หอยนางรม ปลาทู ปลาแมคเคอเรล เป็นอาหารที่ผู้ที่มีภาวะเลือดจางควรจะกินเช่นเดียวกัน เพราะอาหารทะเลเหล่านี้จะมีธาตุเหล็กในปริมาณสูง และยังมีสารอาหารอื่นๆ ทั้งวิตามิน B12 ไอโอดีน ซิลิเนียม สังกะสี และกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย ตัวอย่างปริมาณธาตุเหล็กในอาหารทะเล เช่น หอยแมลงภู่สุก 85 กรัม จะให้ธาตุเหล็กประมาณ 5.7 มิลลิกรัม คิดเป็นร้อยละ 32 ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ผักใบเขียว เช่น ผักโขม คะน้า และผักตระกูลกะหล่ำ มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผู้ที่มีภาวะเลือดจางหลายชนิด ทั้งธาตุเหล็ก วิตามิน B9 วิตามิน C และสารต้านอนุมูลอิสระแคโรทีนอยด์ตัวอย่างของปริมาณธาตุเหล็กในผักใบเขียว ก็เช่นผักโขมปรุงสุก1ถ้วย จะให้ธาตุเหล็กประมาณ 6.4 มิลลิกรัม คิดเป็นร้อยละ 36 ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน นอกจากจะมีธาตุเหล็กสูงแล้วนะคะ ผักใบเขียวก็ยังมีใยอาหารสูง มีไขมันและแคลอรี่ต่ำ มีส่วนช่วยในกระบวนการย่อย และอาจช่วยในการคุมน้ำหนักได้ด้วยผักใบเขียวจึงไม่ได้มีประโยชน์แค่กับผู้ที่มีภาวะเลือดจางเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก รวมถึงผู้ที่กินมังสวิรัติด้วย อาหารที่มีวิตามินซีสูง ผู้ที่มีภาวะเลือดจางควรจะกินอาหารที่มีวิตามินซีสูง ร่วมกันกับอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เพราะวิตามินซีมีคุณสมบัติในการช่วยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าหากร่างกายได้รับธาตุเหล็กอย่างเพียงพอ ก็อาจช่วยทำให้ภาวะเลือดจางดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ ผู้ที่มีภาวะเลือดจางควรศึกษาเคล็ดลับ หรือข้อควรระวังในการกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อสุขภาพ และได้ประโยชน์จากอาหารที่กินอย่างสูงสุดดังนี้ ควรจะกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ร่วมกับอาหารที่มีส่วนประกอบของวิตามิน B12 และวิตามิน B9 ด้วย เนื่องจากวิตามินเหล่านี้จะมีส่วนช่วยในกระบวนการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง ควรกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ร่วมกับอาหารที่มีวิตามินซีสูง และอาหารที่มีส่วนประกอบของสารเบต้าแคโรทีน เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุเหล็กของร่างกาย ไม่ควรกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ร่วมกับเครื่องดื่มประเภทชาหรือกาแฟ รวมถึงอาหารที่มีออกซาเลตและแคลเซียมสูง เพราะอาจจะไปลดประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุเหล็กของร่างกาย การเลือกกินเนื้อวัว ควรจะเลือกกินเนื้อวัวส่วนที่ไม่ติดมัน ปรุงด้วยวิธีที่ทำให้ไขมันต่ำและกินในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับคอเลสเตอรอลในปริมาณที่สูงจนเกินไปค่ะ ในบางกรณีถ้าหากผู้ป่วยมีภาวะเลือดจางอย่างรุนแรง การเลือกกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องกินอาหารเสริมธาตุเหล็กหรือโฟเลตเพิ่มไปด้วย การได้รับธาตุเหล็กมากเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะเหล็กเกิน ซึ่งนี่ถือเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ โดยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการได้รับอาหารเสริมเกินขนาด ผู้ที่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมธาตุเหล็ก จึงควรจะกินตามปริมาณที่แพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัด นอกจากอาหารที่มีธาตุเหล็กจะช่วยลดภาวะเลือดจางแล้ว วิตามินบำรุงเลือดก็จะมีส่วนสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดเลือดจาง โดยแร่ธาตุและวิตามินบำรุงเลือดที่มีส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงที่สมบูรณ์และช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ตามปกติมีดังนี้ค่ะ กรดโฟลิกหรือวิตามิน B9 เป็นวิตามินบำรุงเลือดที่สำคัญ ซึ่งช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง การขาดกรดโฟลิกอาจทำให้เกิดความผิดปกติของเซลล์เม็ดเลือดแดง คือเม็ดเลือดแดงจะมีขนาดใหญ่ และยังมีอายุน้อยกว่าปกติจำนวนเม็ดเลือดแดงจึงอาจจะลดน้อยลง และเกิดภาวะโลหิตจาง อาหารที่มีกรดโฟลิกสูงได้แก่อาหารทะเล ตับ ไข่ ถั่ว ธัญพืชขัดสีน้อย ผักใบเขียว เช่น เคล ปวยเล้ง บรอกโคลี กะหล่ำดาว และหน่อไม้ฝรั่ง วิตามิน B12 มีบทบาทในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงขึ้นใหม่ หากได้รับวิตามิน B12 ไม่เพียงพอ จะทำให้การสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงไม่สมบูรณ์ หรือเกิดความผิดปกติ ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ด้วยเช่นเดียวกัน วิตามินบำรุงเลือดอย่างวิตามิน B12 พบได้ในอาหารหลากหลายชนิด เช่นเนื้อวัว เนื้อไก่ ปลา นม และไข่ ทางนี้ผู้ที่รับประทานมังสวิรัติหรือไม่รับประทานอาหารที่ทำจากสัตว์ อาจต้องรับประทานวิตามินเสริมที่มีวิตามิน B12 เพื่อทดแทนปริมาณวิตามิน B12 ที่ได้รับไม่เพียงพอ ทองแดงเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่กระตุ้นให้ร่างกายใช้ธาตุเหล็กเพื่อสร้างฮีโมโกลบินที่เป็นส่วนประกอบหลักของเม็ดเลือดแดง การขาดทองแดงจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง เนื่องจากไม่สามารถดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ได้ตามปกติ และอาจเกิดภาวะขาดธาตุเหล็กด้วย ทองแดงพบมากในตับและเครื่องในสัตว์อื่นๆ อาหารทะเล ผักใบเขียว ธัญพืชขัดสีน้อย ถั่วเมล็ดพืช และช็อกโกแลต วิตามิน A ช่วยให้ธาตุเหล็กถูกดูดซึมเข้าสู่ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงได้ดีขึ้น จึงควรกินอาหารที่มีวิตามิน A ควบคู่กันกับอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ซึ่งวิตามิน A พบได้ทั้งในเนื้อสัตว์และผักผลไม้ เช่น เนื้อปลา นม ไข่ ตับ ผักใบเขียว ผักผลไม้ที่มีสีเหลือง ส้ม และแดง เช่น ฟักทอง แครอท มะละกอสุก วิตามินซีเป็นวิตามินบำรุงเลือดที่สำคัญ เช่นเดียวกับวิตามิน A เพราะช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ในการสร้างเม็ดเลือดแดงได้ดีขึ้น วิตามินซีพบมากในผักผลไม้รสเปรี้ยว เช่น มะเขือเทศ ส้ม และสตรอเบอรี่ ผักใบเขียวและบรอกโคลี นอกจากแร่ธาตุและวิตามินบำรุงเลือดแล้วนะคะ เราควรต้องกินอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่นเนื้อปลา เนื้อวัว อกไก่ นม ถั่ว เต้าหู้ และเมล็ดพืชต่างๆ เนื่องจากโปรตีนจะมีส่วนสำคัญในการสร้างเซลล์และเนื้อเยื่อทุกชนิดของร่างกาย รวมถึงฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงด้วยค่ะ โดยทั่วไปเราจะได้รับแร่ธาตุและวิตามินบำรุงเลือดจากการกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างหลากหลายในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าหากไม่แน่ใจว่าได้รับสารอาหารต่างๆเพียงพอหรือไม่ ควรต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนซื้ออาหารเสริมมากิน เพราะการกินอาหารเสริมในปริมาณมาก หรือติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจทำให้มีวิตามินสะสมในร่างกาย และจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นั่นเองนอกจากนี้ควรต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จำกัดปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหากมีอาการผิดปกติ เช่น อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ตัวซีด หายใจหอบถี่ และหัวใจเต้นเร็ว ก็ควรต้องรีบไปพบแพทย์ เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของภาวะโลหิตจางที่ควรได้รับการรักษานั่นเองค่ะ
อาหารแต่ละอย่างที่แนะนำกันไปก็ดูๆแล้วหาทานง่ายไม่ได้ยากเลยนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกถึงเรื่องของวัคซีนที่เหมาะในการฉีดทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ออมได้ทั้ง 2 รูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ 2 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 80 ล้านบาท ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทย ได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ฤดูกาลนี้ มีฟาร์มร้ายกาจ
ขอโทษจริง
ฟาร์มวุ่นวาย
ๆอย่าแตะมื้อเที่ยงนะ
ในนั้นสภาพดูไม่ได้เลย ฟาร์มกวน
โจโคนี่ CEO
ฉันรู้ว่าจะสะกดยังไง
มันไม่ใช่ชื่อจริงผมอยู่แล้ว โจทีเซวัญญาคำโจทีเซวัญญาคำ
และฟาร์มน่ารักหวัดดี
ไม่ต้องห่วง มันเป็นสุภาพบุรุษ มันไม่กัดผู้หญิงหรอก
แล้วสัตวแพทย์ล่ะ
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
All Creatures Great and Small ปี 4 ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 21 นาฬิกาที่ True Series True Visions ช่อง 240
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการแนะนำวัคซีนที่ผู้สูงอายุจำเป็นต้องฉีด ซึ่งมี 5 ชนิดด้วยกันนะคะ มาในสัปดาห์นี้ยังคงเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับวัคซีน แต่ว่าจะพาไปดูวัคซีนที่ฉีดได้ทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก รวมถึงวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากในเด็ก ลองมาติดตามข้อมูลรายละเอียดที่น่าสนใจเหล่านี้จากกุมารแพทย์โรงพยาบาลหัวเฉียวด้วยกันค่ะ
วัคซีนไข้เลือดออกนะคะก็มันเป็นวัคซีนที่ป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่2ชนิดในประเทศไทยนะคะก็ชนิดแรกก่อนก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่เลยเมื่อเดือนกันยายนนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกโดยที่เป็นเชื้อเป็นชนิดอ่อนฤทธิ์ซึ่งตัวแกนหลักของมันเนี่ยทำมาจากตัวไวรัสเดงกี type 2ซึ่งเป็น type ที่อันตรายนะคะวัคซีนตัวนี้เนี่ยจะต้องฉีดได้ตั้งแต่อายุ4ปีจนถึงอายุ60ปีแล้วก็จะฉีด2เข็มห่างกัน3เดือนนะคะประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะก็คือจะสามารถป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ของไข้เลือดออกเนี่ยได้ถึง 80.2% แล้วก็สามารถลดการนอนโรงพยาบาลได้ถึง 90.4% นะคะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมาเลยค่ะส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ตัวนี้มีมานานแล้วนะคะอีกตัวนึงซึ่งตัวที่มีมานานแล้วเนี่ย ตัวนี้จะ เป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์แต่ว่าจะทำมาจากไข้เหลืองแล้วก็ตัวประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็คือว่าจะสามารถป้องกันทุกสายพันธุ์เนี่ยได้เพียง 65% แล้วก็ลดการนอนโรงพยาบาลได้ 80% นะคะซึ่งตัวส่วนตัวที่2เนี่ยจะแตกต่างกับตัวแรกยังไงก็คือว่าตัวที่2เนี่ยจะต้องผ่านการเป็นไข้เลือดออกมาแล้วถึงจะฉีดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็เลยแนะนำให้มาฉีดวัคซีนตัวที่1ที่หมอคุยไปเพราะว่าใครก็ได้ที่อายุตั้งแต่4ปีจนถึงอายุ60ปีจะเคยเป็นไข้เลือดออกหรือไม่เคยเป็นไข้เลือดออกก็สามารถมาฉีดวัคซีนตัวนี้ได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องสำคัญนะคะเพราะว่าเวลาเราจะฉีดวัคซีนตัวไหนเราก็ต้องมาคิดก่อนว่าผลข้างเคียงมีอะไรบ้างซึ่งตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าวัคซีนทุกชนิดนะคะเวลาฉีดก็จะมีเอฟเฟกต์ก็คือว่าจะมีปวดบริเวณที่ฉีดที่แขนอันนี้จะเป็นการฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะคะซึ่งเวลาเราฉีดไปเนี่ยก็อาจจะมีการปวดหรือว่ามีการบวมบริเวณที่ฉีดได้อาจจะมีปวดเมื่อยมีไข้ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มากค่ะส่วนใหญ่มีแค่ปวดบริเวณที่ฉีดทั้ง2ชนิดเลย ก็เอาหลักๆเลยก็คือว่าเวลาเราจะมาฉีดวัคซีนทุกชนิดไม่ใช่แค่ไข้เลือดออกนะคะควรจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงก็คือไม่เจ็บป่วยระหว่างนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเวลาเราฉีดวัคซีนไปเนี่ยก็ภูมิคุ้มกันจะได้ขึ้นในร่างกายดีๆเพราะฉะนั้นก็ต้องทานข้าวให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนเยอะๆแล้วไม่เจ็บป่วยระหว่างนั้นจะดีที่สุดนะคะแต่ว่าตัววัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อเป็นที่หมอได้กล่าวตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อห้ามผู้ที่ฉีดไม่ได้เหมือนกันนะคะก็คือผู้ที่มีภาวะเจ็บป่วยอย่างเช่นผู้ที่กำลังทานยากดภูมิคุ้มกันทานสเตียรอยด์อยู่หรือว่าผู้ที่เจ็บป่วยเป็นโรค HIV พวกนี้จะเป็นข้อห้ามเพราะฉะนั้นต้องปรึกษาคุณหมอก่อนฉีดด้วยนะคะ คือจริงๆวัคซีนของประเทศไทยเราก็จะมีเรียกว่าวัคซีนมาตรฐานกับวัคซีนทางเลือกนะคะตัววัคซีนมาตรฐานเนี่ยฉีดทุกคนอยู่แล้วในเด็กไทยของทุกคนแล้วก็ตามรัฐบาลก็ฉีดปกติก็ฉีดแต่ส่วนวัคซีนทางเลือกเนี่ยเดิมเราจะมีวัคซีนอย่างเช่น IPD โรตาซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทราบอยู่แล้วแต่ภายในช่วง1ปีมานี้เนี่ยจะมีวัคซีนตัวใหม่ที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากไข้เลือดออกเนี่ยก็คือวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะซึ่งตรงนี้เริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ6ปีจนถึง5ขวบ11เดือนซึ่งตรงนี้หมอว่าสำคัญเพราะว่าวัคซีนโรคมือเท้าปากก็เป็นวัคซีนที่ทางพวกหมอรอคอยมานานแล้วเนื่องจากว่าโรคมือเท้าปากจากตัวไวรัสเอนเทโรไวรัส71เนี่ยเป็นเชื้อโรคที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่ผื่นที่ปากที่มือที่เท้าตัวเอนเทโรไวรัส71จะสามารถทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้มีภาวะชักได้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นการได้รับวัคซีนก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยเหมือนกันซึ่งตัวนี้ก็ฉีด2เข็มห่างกัน1เดือนค่ะ ในฐานะของกุมารแพทย์นะคะหมอก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงคือจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนไม่ใช่แค่เด็กหลักทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็สุขภาพแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวไม่ติดโรคเชื้อโรคใดๆแต่วิธีที่เราจะป้องกันได้ง่ายที่สุดก็คือการรับวัคซีนนะคะซึ่งวัคซีนในแผนมาตรฐานปกติทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องรับตามที่นัดอยู่แล้วเวลาที่คุณหมอนัดเนี่ยพยายามมาให้ตรงตามนัดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจ็บป่วยก็อาจจะมาปรึกษาคุณหมอว่าจะฉีดได้ไหมหรือว่าจะต้องเลื่อนไปขนาดไหนนะคะแล้วก็วัคซีนที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นได้อย่างเช่นมือเท้าปากก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ6เดือนนะคะแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ก็เป็นวัคซีนที่สำคัญอีกเช่นกันก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ6เดือนเหมือนกันนะคะส่วนวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ4ปีขึ้นไป ค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก่อนที่จะเข้ารับวัคซีนอย่าลืมเตรียมความพร้อมของร่างกายให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและกินอาหารที่มีประโยชน์ส่วนใครยังคงมีคำถามข้อข้องใจก็สามารถที่จะปรึกษาเพิ่มเติมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ก่อนที่จะรับวัคซีนค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางหน้าจอของ TNN ช่อง 16 นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีแพลตฟอร์มที่หลากหลายให้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบรรดาอัสสัมชนิก ประชาคมอัสสัมชัญ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อกำเนิดหอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญ โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ณ หอสมุดชั้น 3 ตึกอัสสัมชัญ 2003 โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักกรุงเทพ โรงเรียนอัสสัมชัญได้ก่อตั้งขึ้นในคริสตศักราช 1885 หรือปีพุทธศักราช 2428 โดยบาทหลวงกอลอมเบชาวฝรั่งเศส เจ้าอาวาสวัดอัสสัมชัญ และได้นำภารดาคณะเซนต์คาเบรียลจากประเทศฝรั่งเศสมารับดำเนินการต่อ จนสถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้บ่มเพาะผลิตศิษย์เก่าอัสสัมชัญที่เรียกกันว่าอัสสัมชนิกมาจวบจนถึงปัจจุบันจำนวนมากกว่า 50,000 ท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอัสสัมชนิกได้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงเรียน สังคม ประเทศชาติ และมนุษยชาติ จนเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่เคารพนับถือ และเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่าง และในโอกาสสำคัญนี้ เนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิดภารดาวิริยะฉันทวโรดม หรือ Brother Louis Chanel ปูชนียบุคคลอันเป็นที่เคารพยิ่งของชาวแดงขาว ทางมูลนิธิ Brother Louis Chanel โรงเรียนอัสสัมชัญ สมาคมอัสสัมชัญ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ และชมรมอัสสัมชัญดีเด่น ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทำพิธีเปิดหอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญอย่างเป็นทางการ สำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ประธานชมรมอัสสัมชนิกดีเด่น ร่วมกับคณะกรรมการชมรม เป็นคณะดำเนินการเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจต่ออนุชนรุ่นหลัง ในการทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป งานนี้อัสสัมชนิกผู้ได้รับการใส่ชื่อในหอเกียรติยศ ตลอดจนทายาทบุคคลสำคัญระดับชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนอัสสัมชัญได้ให้เกียรติเดินทางเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับงบประมาณในการจัดสร้างหอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญในครั้งนี้ ได้รับมาจากการบริจาคของบรรดาอัสสัมชนิกผู้ประสบความสำเร็จในการรับราชการและประกอบธุรกิจ รวมเป็นเงินมากกว่า 10 ล้านบาท และก่อสร้างแล้วเสร็จภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือน นี่ถือเป็นการแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของประชาคมอัสสัมชัญในฐานะเสาหลักทางการศึกษาของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่การก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1885 โดยบาทหลวงกอลอมเบ
ปลายปีนี้หากใครยังไม่มีแผนเที่ยวที่ไหน อยากเชิญชวนไปสัมผัสสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย ณ พระราชวังกรุงธนบุรี มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิม ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพเรือ เปิดพระราชวังเดิม พระราชวังหลวงแห่งกรุงธนบุรี ให้เข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ 16-28 ธันวาคม 2566 รวม 13 วัน ณ โอกาสพิเศษเพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรในวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี ปีนี้ครบ 256 ปี ไม่มีท่านไม่มีเรา ไม่มีเงาไม่มีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้ วันที่เปิดให้เข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ 16-28 ธันวาคม 2566 เวลาการเปิดเข้าชม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ทั้งนี้สามารถเข้าออกได้2ทาง ทางเข้าด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ ประตูด้านข้างกำแพงวัดอรุณ สำหรับพระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม เป็นพระราชวังหลวงในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ด้วยมีป้อมปราการที่มั่นคง สามารถมองสังเกตการได้ในระยะไกล และอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือในสมัยนั้น ความสำคัญอีกประการคือ พระราชวังเดิมเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ ทั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในพระราชวังเดิมมีโบราณสถานที่สำคัญมากมาย ได้แก่ ท้องพระโรง พระที่นั่งขวาง พระตำหนักเก๋งคู่ พระตำหนักเก๋งพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อาคารเรือนเขียว ศาลศรีสับลาวาน ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ซึ่งเป็นป้อมปราการริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันพระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม คือที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือ บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ด้วยมีป้อมปราการที่มั่นคง สามารถมองสังเกตการได้ในระยะไกล และอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือในสมัยนั้น สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถาน ในพระราชวังเดิม หรือโทร 02 475 4117 02 472 7291 ตามวันและเวลาราชการ